นายกล้วยหอม เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอ็ม เอ เอส ที อี อาร์ สดใส รับปีมังกรทอง ปลายปีเถาะ เอ็ม เอ เอส ที อี อาร์ ปิดดีลร่วมทุน ถือหุ้นหลายกิจการนับว่าบรรลุโชว์ผู้ถือหุ้นไปแล้ว ผลพวงจากลงทุนลงแรง คงทำให้ผลงาน เอ็ม เอ เอส ที อี อาร์ ทั้งรายได้บวกกำไรสดใส รับปีมังกรทอง ดับเบิลยู เอช เอ ต่ำ ห้า วัดได้ หลายครั้ง หลายรอบ ราคาหุ้นวอต่ำกว่า ห้า บาท ก็มักจะดีดกลับมาเล่นมาเทรด เหนือระดับ ห้า บาทได้ ด้วยปัจจัยพื้นฐานหนุน ดังนั้น ดับเบิลยู เอช เอ ต่ำ ห้า วัดได้ ไม่ลองไม่รู้การลงทุนมีความเสี่ยง โอ อาร์ ไอ หุ้นสายปันผล โอ อาร์ ไอ หรือหุ้น Origin Property เป็นหุ้นสายปันผล ด้วยอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนระดับ แปดเปอร์เซ็นต์ ใครได้ราคาแถว แปด บาทต้นๆ สบายอุรา หากต่ำกว่า เก้า บาทก็ดีครับ โปรดติดตามข่าวสารหุ้นได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม